สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสุพัฒน์แชร์นะครับ หลายคนนะครับสงสัยว่าทำไมกองทุนไทย ESG นะครับถึงได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะฮะทั้งที่มันก็คือกองทุนแบบหนึ่ง แล้วเหตุผลที่รัฐให้แต้มต่อนะครับคืออะไร คำตอบนะครับก็คือเพราะตลาดทุนนะครับมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนพฤติกรรมของธุรกิจนะฮะ แล้วก็ธุรกิจ ESG นะครับ หรือเป็นธุรกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสังคมและก็ธรรมาภิบาลนะฮะ คือมาตรฐานที่เป็นใบผ่านทางสำหรับธุรกิจของโลกในอนาคตนะฮะ แต่ปัญหานะครับก็คือธุรกิจ ESG อะฮะยังไม่ใช่เรื่องที่คุ้มค่าในสายตาของบริษัทที่ลงทุนนะฮะเพราะว่าการทำ ESG อะฮะจริงๆมันมีต้นทุนที่สูงกว่าธุรกิจทั่วไป เช่นการลงทุนในเทคโนโลยีสะอาดนะครับการดูแลแรงงานอย่างเป็นธรรมนะฮะหรือว่าการเปิดเผยข้อมูลที่โปร่งใส สิ่งเหล่านี้นะครับมักจะไม่ให้ผลตอบแทนในระยะสั้นนะฮะแต่อาจจะทำให้ต้นทุนสูงกว่าคู่แข่ง ที่ไม่ได้สนใจ ESG นะฮะ ดังนั้นนะครับถ้าหากเราปล่อยให้กลไกตลาดนะฮะทำหน้าที่เพียงอย่างเดียวเนี่ย ธุรกิจที่ทำดีอะฮะก็อาจจะไม่ได้รับรางวัล ขณะที่ธุรกิจที่มุ่งแต่หากำไรนะครับอาจจะโตได้เร็วกว่า รัฐนะครับก็เลยก็ต้องเข้ามาชดเชยความไม่สมดุลนี้นะฮะด้วยการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะฮะ เพื่อที่จะให้นักลงทุนนะฮะสามารถที่จะยอมนำเงินของตัวเองนะฮะเข้าไปลงทุนในธุรกิจ ESG เป้าหมายนะครับก็คือการกระตุ้นนะครับให้เงินทุนไหลเข้าไปในบริษัทที่สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมนะฮะ แล้วก็สิ่งแวดล้อม พร้อมกดดันนะครับให้บริษัทอื่นๆเนี่ยต้องปรับตัวตาม โดยธุรกิจ ESG นะครับจะสามารถระดมเงินได้ง่ายขึ้นนะฮะ มีต้นทุนในการจัดหาเงินทุนที่ถูกลง เพื่อที่จะมาชดเชยต้นทุนการดำเนินงานนะครับที่อาจจะสูงกว่าธุรกิจอื่นๆทีนี้นะครับเราลองมาดูกันในมุมของความเสี่ยงของการลงทุนในธุรกิจ ESG กันนะฮะ ซึ่งความเสี่ยงหลักนะครับของการลงทุนในธุรกิจ ESG เนี่ยก็คือมันเป็นการจำกัดทรัพย์สินที่จะเข้าลงทุนนะฮะเพราะว่ากองทุนเนี่ยจะซื้อได้เฉพาะทรัพย์สินที่ผ่านเกณฑ์ของ ESG เท่านั้น ซึ่งหมายความว่าหุ้นบางตัวครับที่ให้ผลตอบแทนดีแต่อาจจะยังดูแลสิ่งแวดล้อมหรือสังคมไม่ดีพอเนี่ยอันเนี้ยก็จะถูกตัดออกไป ไม่สามารถที่จะกองทุน ESG เนี่ยไปลงทุนได้นะฮะ อีกอย่างก็คือหุ้น ESG บางตัวครับตลาดเนี่ยไม่ได้ให้มูลค่าสูงหรือไม่ได้ให้พรีเมียมนะฮะ เพราะว่านักลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับยังไม่ให้ราคากับธุรกิจ ESG อย่างเต็มที่ แถมยังมีความเสี่ยงในเชิงนโยบายหรือหลักเกณฑ์ของ ESG นะครับ ที่เปลี่ยนก็อาจจะทำให้หุ้นกลุ่มนี้ครับเกิดความผันผวนขึ้นมาได้ แต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับโอกาสของกองทุนนี้นะครับก็มีอยู่อย่างชัดเจน แล้วก็น่าจับตาในระยะยาวด้วยนะฮะเพราะว่าเทรนด์ ESG อะฮะกำลังจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ ของระบบเศรษฐกิจโลกนะครับ ตั้งแต่การที่ภาคธนาคารเองอะครับจะปล่อยกู้ให้กับธุรกิจอื่นเนี่ยแพงขึ้น ถ้าหากบริษัทนั้นนะฮะไม่ได้ทำ ESG ไปจนถึงตัว Supply Chain ระดับโลกนะครับตัว Global Supply Chain ที่ก็จะมีการคัดกรองคู่ค้าครับ ที่จะต้องทำ ESG ด้วย ถ้าหากไม่ผ่านนะครับก็ไม่สามารถที่จะขายของให้กับบริษัทใหญ่หรือประเทศใหญ่ได้นะฮะ นั่นก็แปลว่าบริษัทที่ลงทุนเรื่อง ESG อย่างจริงจังนะฮะ มีแนวโน้มนะครับที่จะมีต้นทุนทางการเงินที่ต่ำกว่า ได้รับความเชื่อมั่นจากนักลงทุนในระยะยาว แล้วก็ลดความเสี่ยงจากคดีความหรือวิกฤตซ่อนเร้นของกิจการนะฮะเพราะว่ามีการเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสมีธรรมาภิบาลนะฮะ ดังนั้นนะครับการที่รัฐให้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีฮะก็เหมือนกับการให้รางวัลกับนักลงทุนที่กล้ายืนหยัดยืนข้างการเปลี่ยนแปลงยืนข้างบริษัทที่ทำดีนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวนะครับไม่ใช่แค่การเก็งกำไรระยะสั้น คุณลองถามตัวเองดูนะครับว่าคุณอยากลงทุนแบบที่ได้แค่เงินอย่างเดียว หรือว่าอยากลงทุน ที่ทำให้โลกของเราอะฮะดีขึ้นนะครับลองถามดูนะครับแล้วก็เลือกการลงทุนของคุณนะฮะ ก็หวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพจสุพัฒน์แชร์เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆอย่างนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ